นี่คือทะเลสาบที่มีความอันตรายมากที่สุดในโลก เพราะแค่คุณได้สัมผัสน้ำเพียงแค่หยดเดียวก็อาจส่งคุณไปนอนเฝ้ารากมะม่วงได้เลย ซึ่งน้ำที่นี่มันผสมอะไรเข้าไปกันนะทำไมถึงได้มีความอันตรายมากขนาดนี้ ไปดูกันเลยครับ โดยทะเลสาบที่ว่านี้มันมีชื่อว่าคาราเชเลก เป็นทะเลสาบขนาดเล็กทางตอนใต้ของเทือกเขาอูรานในภาคกลางของประเทศรัสเซีย ซึ่งในอดีตมันเคยเป็นทะเลสาบที่มีความสวยงามมากๆในรัสเซีย แต่ในปี 1951 สหภาพโซเวียตได้ใช้ทะเลสาบแห่งนี้ เป็นที่ทิ้งขยะกัมมันตภาพรังสีจากโรงงานนิวเคลียร์ที่อยู่ใกล้ๆ และทำให้ทะเลสาบแห่งนี้ถูกจัดว่าเป็นทะเลสาบที่มีความอันตรายมากที่สุดในโลก เพราะมันเต็มไปด้วยกากกัมมันตรังสีที่เหมือนกับเท้าช้างในเชอร์โนบิล และถึงแม้ทะเลสาบแห่งนี้จะไม่มีความรุนแรงของรังสีเท่ากับเชอร์โนบิล แต่มันก็มากพอที่จะทำให้คุณได้รับมะเร็งกลับบ้านไปด้วยถ้าหากคุณมาเที่ยวที่นี่ ซึ่งในปี 2015 รัฐบาลของรัสเซียได้มีการถมทะเลสาบแห่งนี้ด้วยคอนกรีต และก็ได้มีการเก็บกวาดขยะกัมมันตภาพรังสีไปบางส่วน แต่จนถึงณตอนนี้ก็ยังมีการปนเปื้อนอยู่เหมือนเดิม